สวัสดีครับ ร้อนแดดนะฮะ วันนี้ ผมพามาดูที่นะฮะ ที่หนึ่งไร่ หนึ่ง หนึ่งไร่ถ้วนเลยนะฮะ คือ เป็นที่แบ่งขายแล้วนะฮะ ที่ตรงนี้อยู่ที่ ที่อำเภอสุวรรณภูมินะฮะ อำเภอสุวรรณภูมิติดถนนสี่เลนนะฮะ ขาเข้าขาเข้าอำเภอสุวรรณภูมินะฮะ ห่างจากตัวอำเภอนี่ประมาณ กิโลหนึ่งห่างจากตัวเมืองอำเภอสุวรรณภูมิกิโลหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ที่ตรงนี้ทำเลสวยมากเลยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ที่ตรงนี้ นี่ครับ ข้างหลังผมเห็นไหมฮะติด ติดปั๊มใกล้ปั๊มปตทนะฮะขาเข้า นะครับ ร้อนแดดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูที่กัน เดี๋ยวกลับกล้องครับแป๊บหนึ่งครับ โอเค มาดูที่กันนะฮะ นี่ครับ แปลงนี้ หนึ่งไร่ถ้วนเลยนะฮะ หนึ่งไร่ถ้วน นี่ครับ เป็นแปลงที่ แปลงซ้ายสุดนะฮะ เนี่ยฮะแปลงซ้ายสุด นี่ครับ น่าจะเป็นแปลงนี้นะฮะ แปลงนี้เป็นแปลงซ้ายสุด หน้ากว้างประมาณ มันจะแบ่งครึ่งกันก็ประมาณ ยี่สิบห้าเมตรนะฮะ ยี่สิบห้าเมตร เป็นที่นานะฮะ นี่ครับ เป็นที่นา เดี๋ยวผมไล่ไปดู นะครับ ปั๊มปตทนะฮะ ตรงนี้คือไอโรงงานผลิตไฟฟ้า ประมาณนั้นนะฮะ นี่ครับ ติดถนนสี่เลนใหม่เลยนะครับ ครับ หนึ่งไร่ขายอยู่ที่สอง สองล้านห้าแสนบาทนะฮะ นี่ครับ โค้งยูเทิร์นเนี่ย นี่เข้าไปนี่ก็เป็นอำเภอสุวรรณเลยนะฮะ นี่ครับทำเลดีนะฮะ โฉนดพร้อมโอนเลยนะฮะ ครับ ถ้าใครกำลัง มองหาที่ ทำธุรกิจค้าขายนะฮะ นี่ครับ ถนนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะฮะ นี่ครับ ก็ ผมว่าก็ต่อรองกันได้นะฮะ ต่อรองกันได้ ถ้ารายละเอียดรายละเอียดที่ว่า location ตรงไหน สเกลหน้ากว้างความลึกเท่าไหร่ ผมให้ไปดูในเฟซผมนะฮะ เฟซผมชื่อบาสนะฮะ บาสกิตติพงศ์แต่ว่าแปลงต่างๆ ของผมนี่มีช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube คือ บาสพาลุยนะฮะ บาสพาลุย ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะ ไปดูในช่อง YouTube นะฮะ มีหลายไร่ที่ให้เลือกเลยนะฮะ ตรงนี้ดีนะครับ ติดถนนทางหลวงนะครับ รถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับ ติดถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองนะฮะ นี่ครับ รถเยอะนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาต่อรองกันดูนะครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับ